สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับกับผม Doublekill Phatbeet นะครับก็วันนี้กลับมากันอีกครั้งกับเกมบันทึกลับสามก๊กนะครับก็วันนี้ฮะเรามีอะไรทำเยอะแยะแน่นอนนะครับผมวันนี้เราตั้งเป้าไว้ว่ากำลังรบเราวันนี้ต้องทะลุ40 ล้านนะครับผมนะก็อย่างที่บอกกันว่าผมได้เติมกองทุนเดือนไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมเอ๊ะกองทุนเดือนอยู่ไหนวะ กิจกรรมใช่ปะ กองทุนเดือนเดี๋ยวก่อน อยู่ไหนวะ Active นี่ไง นะก็ วันนี้มันถึงวันที่6นะครับผมล็อกอินไปละก็ได้ของ ชิ้นส่วนชุดแดงนะ77ก็แลกได้ละนะครับผม อ่ะก่อนเลยครับวันนี้โลซกน่าจะ full gear แดงนะครับไป เราขาดแค่อันนี้เดียวนะผมของ โลซก เท่าไหร่วะ77 65เอ้ยเดี๋ยว68โอเค68นะครับ เดี๋ยวผมต้องถอด ไอ้นี้เอาไปใส่คนอื่นนะใส่คนอื่นคุ้มกว่า ไปแยกชิ้นส่วนไม่คุ้ม นะโอเค อุปกรณ์ มงกุฎวิหกแดงก็ใส่ให้ นี่นะ เปลี่ยนออกแล้วก็ดีครับ เยี่ยม นะก็ตอนนี้เป็นเซตเท่าไหร่นะ เซต4เดี๋ยวก่อน เซต4ก็จะมีอัตราบล็อก 8% หลบหลีก 8% นะเพิ่มเข้าไปเพราะงั้นตอนนี้หลบหลีก58แล้ว หลบหลีก58ว้าว อัตราบล็อก 14% โอ้สุดยอดเลยนะอ่ะ เดี๋ยวอัปเกรดก่อน ดูการผ่านตังค์สิโอ้หายไป8 ล้านเลยนะสุดจัด4 ล้าน โอเค อ่ะ สกัดก็ กันเวไปหน่อย โอเค16แล้วก็แกะใส่นะ อินซี ไม่พอนะไม่พอลายช้าง เฮ้ยน่าจะพอดิเดี๋ยว คิดอะไรออกอะ มันขาดอยู่อันนี้59ใช่ป่ะเดี๋ยว59ร้านค้าโหมด นี่ จบ ผมดองไว้รอซื้อผลึกและสมบัติดีกว่า นะ แล้วก็อันนี้ครับ ลายช้างไป นี่ ลายช้าง4นะสุดจัด นะครับใกล้จะ30 40 ล้านนะ เท่าไหร่ตอนนี้กันกายกันเว300,000แล้วนะ300,000ทั้งคู่นะครับโอเค ส่วน อันนี้ผมจะเอาไปให้ใครดี ให้ตัวหลักแล้วกันเนาะ เปลี่ยนให้ตัวหลักเดี๋ยว น่าดีกว่านะเพราะว่ามี มันแกะสับไปแล้วนะผม แล้วเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องหาชุดแดงให้หมดดี นะ <laughs> ครับ โอเคกำลังลบถึง39 ล้าน ตำลึงเพิ่มอีกนะครับอ่ะ ทีนี้ ของทอง นะครับ ของทองชิ้นแรกเลยนะ มั่นใจมาก ผมมีแพรแล้วนะครับ โอ้ my god ผมไม่แพ้เลยว่าจะใส่ใครครับผมไม่แพ้มากเพราะว่าคนนี้ต้องการนะ <laughs> ต้องการ attack ด่วนๆเลยนะครับผม นี่นะ เงาไว้เทียมทานนะครับ ตั้งต้นโจมตี100,000อะ ว้าว คือปกติของแดงนี่เท่าไหร่นะ ของแดงแค่ 10,000ใช่ไหม แค่10,000อันนี้100,000โอเคทีก็ถอดซะ นะครับ แล้วใส่เงาไว้เทียมทานแทน บุ้ม status ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะเพราะว่านั่นแหละ ของทองนะ เทพอยู่แล้ว19 ล้านโอ้โห โอ้โห นี่ผมผ่านจาก30 ล้านเหลือแค่7 ล้านตอนนี้ ว้าว เดี๋ยวผมก็ค่อยแกะสัตว์ทีละกันเนาะครับ เนี่ยต้องใส่อย่างงี้ครับคือถ้าไม่ใส่นี่แบบพลังโจมตีของกำเหลงยังไม่เท่านี่เลย นะ ต้องงี้ เดี๋ยวรอแกะสลัก กับสกัด ผมว่าสกัดได้ค่าโหดแน่ผมบอกเลย นะ โอเค ลองสกัดไหม นะ สกัดดู โอเคประมาณนี้ก่อน40 ล้านนะ902,000นะ แค่สกัดนะผมเพราะมันบวกอีก 16,000 อ่ะ 16,000 บวกอีก 5% อ่ะ 5% ของ 160,000 ว้าว เยอะโคตร นะครับ เยอะโคตรเลย อ่ะโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับเรื่องอุปกรณ์นะครับก็ได้ โลซกฟูเกียร์แดงแล้วนะครับผมแล้วก็ กำเหลงได้ ของทองอันแรกแล้วนะครับตอนนี้ของทองมีแค่นี้นะครับผมเพราะงั้นถ้าได้มาคือนั่นแหละตามคนอื่นเขาทันนะครับ ทีนี้อ่ะ พูดถึงกิจกรรมตอนนี้ก่อนนะครับผมตอนนี้ มันมีกิจกรรมไอ้ หนูเงินหนูทองนะครับผม ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ สัตว์เทพนะครับผมสัตว์เทพทองสัตว์เทพแดงนะครับ ก็จะคือแบบถ้าได้หนูเงิน90อันที่คือการตีสัตว์เทพทองแต่ว่า อ๋อแต่ถ้าได้หนูทองคือเราได้อันนี้ใช่ปะ เราได้แบบสัตว์เทพทองการตีแล้วมันไม่ใช่เศษใช่ปะว้าว น่าคุ้มนะ น่าคุ้มแต่ถ้าเราได้หนูทองแดง40อันการตีอะชิ้นส่วนวัวกลไก นะหรือนกกลไกเพราะว่า40คูณ2ก็80นะครับผม ได้ทั้งคู่เลยนะฮะ โหนี่คือถ้าได้หนูทองติดอันนึงนี่คุ้มเลย นะ ผมเห็นหลายคนได้หนูทองเยอะอยู่นะครับ ลองดูไหมนะครับ ผมอยากจะผ่านตำลึงเล่นเยอะ นะครับโอเค7โอเค อ่ะลองดู โหหนูทองแดงเพียบเลยนะ หนูเงิน15ก็ต้องหนูเงิน100หรือไม่ก็ดวงดีได้หนูทองอ่ะ โอ้หนักเลย อาผาดิผาดิ อีก10อันน่ะได้สัตว์เทพแล้ว ต่อปัญหาสามก๊ก What's this ใครในโง่ก๊กที่นำทัพชนะที่เกงจิ๋ว ไอ I don't know. Yeah. <laughs> I don't know. I can't ผมจำไม่ได้อะ เอาไงดี อีก4ใช่ไหมไข่4อ้าว ได้แค่6เหรอ โอ้ ซื้อเยอะก็ไม่ได้เนาะ โอ้ หนูเงิน หนูเงิน3ต้องการหนูทองแดงอีก2อ่ะ ขาดแค่2เอง อีกอันหนึ่ง yes โอเค เนี่ยผ่านตำลึงไปตั้ง6,000นะ 6,000 เศษนะครับ น่าจะได้แล้วนะครับผม ร้านค้า นี่ไง40มันได้วัวกลไกแน่นอนเลย อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะ อะไรคุ้มวะวัวกลไกกับนกกลไก เมื่อแม่ทัพฝ่ายตนตายทำ damage สัตว์เทพใส่ฝ่ายศัตรูแถวหน้า 24% มองข้ามมองแม่ทัพไอเฉพาะมันเหมือนแบบถ้าฝั่งเราตายจะโดนเลเวนนะผม อันนี้แม่ทัพฝ่ายศัตรูตาย จะมีฝ่ายศัตรูตายกับฝ่ายนั่นตายเป็นผมเอานกกลไกเดี๋ยว นะ นกกลไกดีกว่า โอเค ส่วนอันนี้อ๋อ7โอ้ได้อยู่นี่หว่า เอ้ยได้นี่หว่า ฮะ ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ใช้ได้อยู่เดี๋ยว16 40ก็ได้นี่วนไกลพอดีเป๊ะเลย โอเค เปิดแบบภาพนะผมโจมตี 20,000 เรื่อย 400,000 อีกล้านหนึ่งนะว้าว โฮโหโห สุดจัด โอเคครับผมทีนี้ก็ต้องมานั่งดองต่อไปนะครับแต่เดี๋ยวก่อน เรื่องเศษเดี๋ยวก่อนสัตว์เทพเลย เราต้องเปลี่ยน วัวกลไกกับนกกลไก เอานกกลไกนะ แม่เจ้า1,400,000โอ้โห คือมันเพิ่ม status เยอะอยู่อะเพิ่มเยอะกว่า ของนี่ โอเค เอาให้ถึง800,000แล้วกัน โอเคแค่นี้43 ล้านนะครับตอนนี้นะครับ เวล70ปลดล็อก ตอนนี้เรามี สัตว์เทพแดงทั้งคู่แล้วนะครับ มีสัตว์เทพคุณภาพสีส้มขึ้นไป2ตัว คุณภาพสีส้มไป3ตัว ตำลึงเพิ่มอีกดีมาก นะครับก็ ถือว่าวันนี้เราพัฒนาไปหลายอย่างนะครับผม เอ๊ะเราน่าจะไปอันนี้ได้ โห เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ทำอันนี้นะ ผมยังไม่ทำ quest รายวันนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นนี้แล้วกันนะครับ เล่น ฟาด่านฆ่าขุนพลเพราะถ้าฟาด่านไอ ของอันนี้อันด่านที่5ได้สำเร็จก็ได้ละเราจะได้ที่แกะสลักของสมบัติละ โห โอ้โห เห็นไหมครับผู้ชมเมื่อกี้ สุดจัด มันขอแค่แม่ทัพฝั่งตรงข้ามตายคนหนึ่งอะ เจอแน่เจอสเปซหลังแน่ โอ้โห โอเคทีนี้ก็กองซุนจ้าน คุณคือรายต่อไป ครับ แต่ณตอนนี้ผมน่าจะยังชนะเตียวเซียนไม่ได้เนาะเตียวเซียนต้อง50 ล้าน โอ้โคตรเจ็บเลย บุมบุมบุมทีตายหมดอะข้างหลัง โคตรสุด โอเคนะ ยันวิหก ตอนนี้ก็จะเหลือแค่3คนสุดท้ายนะผมเอ้ยไม่4คน5น่าจะยังชนะเตียวเซียนไม่ได้นะ น่าจะยังชนะไม่ได้ แต่อย่างน้อยอะคือชนะพวกนี้ก่อน บางทองฮิว ถือว่าวันนี้คุ้มอะเพราะว่า วันนี้เราได้ใช้หนูทองแดงนะ ซัดทีเดียวได้นี่เลยนะครับ ได้สัตว์เทพแดง2คนเลยนะ2ตัวไม่คน มาทำให้เราเล่นอะไรหลายอย่างง่ายขึ้นนะ ด้วยกำลังรบขนาดนี้นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้อ๋อเตียวหุยก่อน เตียวหุย เสร็จปุ๊บก็เอาขอนไม้ไปแลกเปิดประตูตรงนี้ หลบ โคตรเจ็บเลย ตัวอาจจะตายก่อนไหม โอเคสัตว์เทพทำงานละ โอ้โห สัตว์เทพ damage แรงมาก นะ คิดดูถ้าสัตว์เทพเรา1ดาวเนี่ย ปูมเลย บุมบุม แต่คงไม่น่าทันละนะน่าจะแรงไปทัน โอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม อยากจะลองเปิดอะไรบางอย่างวะ แบบเผื่อเราจะฟุกนะฮะ อันนี้ชื่อว่าถ้ามาถึงตรงนี้คือได้หนูทองอันนี้คือ 6,000 ตำลึง นะ5 6 7 8 9ทำไมเขาเดินวนแบบ อ๋อ12เนาะ10 12 10 16นะก็ประมาณนี้ นะครับผม เราคง แม่เสียดายจริงถ้าได้46 4 4 16ไม่น่าได้เนาะ เสียดายอ่ะ แม้เราคงแลกได้อีกอันละ คงแลกนกกลไกเพิ่มอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปนั่นเอาก็ทีนี้ โอ้ใช่ผมยังไม่อัพค่าประสานดีกว่า ตาน้ำแข็ง43อ่ะอันนี้น่าจะได้โอเค เพิ่มเลือดอีก ประมาณ100,000นะ100,000เชียว TF อีก150นะผมเอาขายอีก110เราจะได้โจมตีเพิ่มอีก 5,000 แล้วก็เวลตันแล้วนะ จะเป็นไอตราท่าสารอันแรกอะที่เวลตันนะครับ ส่วน ดาวนี่ ยังไข่45อัพตันได้น่าจะดีกว่า นะครับโอเค นะก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม วันนี้ เดี๋ยวยังไงก็ต้องดองอันนี้ต่อ แต่รวยปกล่าน่าจะไม่ทันละเพราะว่า ไอ้จำนวน ตำลึงที่เราเติมหมดแล้วนะครับ ผมคงไม่มีลุ้นนะที่ได้หนูทองนะครับผมได้แค่นี้ถือว่าคุ้มละเดี๋ยวเรารอพรุ่งนี้แล้วกันว่าจะมีอีเวนต์อะไรเข้ามานะครับ แล้วก็ ขอบคุณมากนะครับผมที่ดู คลิปนี้จนจบนะครับผมนะขอบคุณมากจริงนะครับก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเสาร์นี้ขอตัวก่อนครับบ๊ายบาย